สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้องแคลเซียมอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เห็นเขาว่าอัพ patch ใหม่มาเมื่อเช้า มาลองดูกันว่าตู้กาชามันจะเกลืออยู่หรือเปล่า มาลองสูตรอาจารย์ฟลุ๊คกัน เห็นเขาว่านั่งหน้าตู้แล้วมันจะไม่เกลือ ตอนเนี้ยเหรียญก็มีอยู่ 300 กว่าเหรียญด้วย ไม่เปิดแล้วจ้าอาวุธเลเวล 50 เรามาเปิดอาวุธเลเวล 60 กันไปเลย ลุย เย่ accessory ฟ้ามาแล้วหนึ่ง กดต่อเลย ลุย คทาฟ้าเลเวล 60 มาแล้วจ้า ตามมาด้วยรองเท้า เรามาเช็คค่าเสียหายกันดีกว่า ได้ของฟ้า 2 ของขาว 1 แต่ประเด็นเป็นของนักเวททั้งหมดเลย แต่คือเราเล่นสายคทามือเดียวปะ เฮ้อ สรุปก็ยังเกลืออยู่ดี คทาก็คงเก็บไว้ก่อน สมุดก็ยังคงเก็บไว้ก่อน แต่รองเท้าก็คงต้องย่อยแหละ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปในแนวนี้ของพอสนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ